สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไปพี่น้องเฮา สำหรับคลิปนี้ก็จะพาพี่พาน้องไปเปลี่ยนแก๊ส ให้สาวๆพี่น้อง <laughs> จะเปลี่ยนแก๊สให้สาวๆแล้วกลับไปซื้อแนวอยู่แนวกิน ไปกับลิลลี่สองคนฝนตกพี่น้อง เด็กน้อยบ่เอาไปดอกมันมึน เพราะว่าไปแล้วสิไปกวนเฮาสิบ่ได้ซื้อนั่นซื้อนี่นะพี่น้องแต่ว่าสิพาไปซื้อผู้ร้านไปพี่น้องเฮา ฝนก็ตกแน่นอนลิลลี่เนาะ ฝนก็บ่ฝนพี่น้อง ไปเดินทางกับบ่าวเพชรกับลิลลี่อันดับแรกเขาเปลี่ยนแก๊สก่อนเนาะลูกหลานเนาะ
เปลี่ยนแก๊สกัน
เออว่าด้านแรกเด้ ไปพี่น้องเอาเปลี่ยนแก๊สกัน เอาพี่น้องบัดนี้เขากลับมาวัด ร้านขายซีนนะพี่น้อง ให้ร้านเขาลงไปซื้อพี่น้องไง ว่ามันฝนนำ <laughs> มันนั่งตาลิลลี่นั่งตา เนื้อวัวแล้วดีๆเลยเวลาบ่าวเพชรมาซื้อบ่าวเพชรก็ทายแล้วแล้วก็บอกว่าโอ้ไปทายเบอร์โทรให้น้ำเน่ หามีคนโทรสั่งไงจัดไปพี่น้องมึงขามึงขางัวเราบางงามมานะขาจนเทินเนี่ยเน้นรีได้แล้วพี่น้อง วันนี้เขาก็จะพามันไปซื้อผักต่อพี่น้องวันนี้ ไปซื้อผักต่อในตลาดมาแล้ว วันนี้ผมลงไปซื้อผักพี่น้อง ร้านประจำบ่าวเพชร ก็คือร้านนี้นะแต่ว่ามันอยากมืดเด้อพี่น้องเลี้ยวเข้าไปเพราะว่ามันนั่น ครึ้มฝนเอามาหอดเฮียนแล้วเด้อพี่น้องวันนี้ ไอ้นี่เรียกเพิ่นเอาบักแตงไปล่างอยู่พี่น้อง นี่แนวเพิ่นได้มากครับเขียเลน <laughs> ไปกับหลานพี่น้องไปตลาดกับหลานเขียเลนได้บักนาว ของที่เราใส่ประจำเนาะ ของที่เราต้องใช้ประจำ ขาดไม่ได้พี่น้องมาเขียเลนครับมัน นี่เห็นป่ะนี่พริกแห้ง <laughs> สดๆพริกแห้งสดๆแล้วก็มีพริกสดด้วยนะครับผม มีพริกแห้งพริกสดเด้อพี่น้องเด้อ พริกแห้งพริกสด แล้วก็ อันนี้เพิ่นนี่ไม่อุปกรณ์ลาบดอกพี่น้อง พริกแห้ง พริกผงข้าวคั่วน้ำปลาแป้งนัวอันนี้เกลือได้อพี่น้องเด้อนี่ที่เด็ดของเฮาพี่น้องเดี๋ยวสาวมันโชว์ฝีมือพี่น้องเลย โอ้ยเนื้อเป็นโลงามงามเลยพี่น้องเดี๋ยวคอย เอาเขานี่ให้เบิ่ง อืมเบิ่งพี่น้อง เนื้องามงามเลยไปซื้อจาก ตรงอันนั้นเพิ่นเลย อืม อืมเอาอันนี้ออกก่อนพี่น้อง
อืม
เนื้อสวยๆ
เออนั่งดีๆลูก ป้าใส่
ไม่เอาออกไอ้ค่อยเนี่ย ว่าขาข้างสีเนาะพี่น้องมันเออ
ไปส่งหาร้านก่อน
อืม โอ้ยเนื้อมันขาใหม่ใหม่เลยพี่น้องเพิ่นเพิ่งเอามาห่อยนะว่า
ซีนซื้ออยู่ใส่นี่ค่ะ
อยู่ร้านประจำเนี่ยนะเบิ่งตาม
บ้านเฮานี่
บ้านเฮาเนี่ยแหละ
บ่มีใส่มีเฉยมันบอกเท่าไหร่
จากแล้วลิลลี่ลงไปซื้อเด้
สามร้อยแล้วอดโลนึง
โลหนึ่งสองร้อยแปดสิบ
เอ้าลงแล้วบอก
อืมโลสองร้อยแปดสิบ
ซื้อโลหนึ่งเลยบ่
ตัวบี
เอาลง ครึ่งโล โลนึงแล้วแบบทอด
โอ้ยลิลลี่ได้จัดการโลหนึ่งเลย
มีดนี่ก็บ่ได้เข้าจักมีดเลย
อืม ฝนเอา <laughs> เบิ่งอันนี้โอ
เออ มาแม่นี่ใส่เสื้อเอื้อยนี่พอดีวะนี่
้ยสามขวด ไหน
ลายสก๊อตนี่
โอ้รอแท้วะ นั่นร้องเพลงตลอดนะเพิ่นน่ะ
นั่นนั่นนะ นั่นนั่นนะ ตบมือแปะแปะตบมือชมเชย
เออ
มือดีใจกับตบมือชมเชยแต่ป้ามนก็ยังหนาว
เอาเอา อืมปลาบนเห็นเมนูไหนบัดนี้ปลามนนะ
ขาดอันนี้ก็มุ่งมาบนตาค่ะ
โอ้อันนี้ได้หลายเติบเลย
มอมันเหมือนน้ำพื้นตัวน้ำกระเบื้อง
อืม เบื่อน้ำกระเบื้อง เบื่อน้ำกระเบื้อง
เออสวัสดีจ้า
อ่า
อันผักหอมผักแฮมล่างมันเอาล่างมาเดิน
เอาเอาระวัง เอาพี่น้องมา
อุ้ยบ่เป็นหยังดอกบ่ต้องอุ้ย จัดพันอยู่
มันน่าเกลียดดอกธรรมดานะฝนมันตก
ว่างสถิตแสดง
เอาว่างไม่หันละนะพี่น้อง
เบิ้งไม่โจ๊ะเสือ
อ่ะจัดไปคุณแม่มันแก้ว อืมเอาขอจับบไดีคอพี่น้องจังเห็นชัดดี
คุณเจ้าสิเห็ดนั่นได้กินกัน
เออ กะสิลาบทนแล้วบ้านเฮา
บ่ล่างวัน
บ่ดิ
เอาหม้อมานะแม่อีนี่มาต้มเพี้ยนะหม้อน้อยอ่ะต้มเพี้ยเพื่อนเลยนะแก๊สเขาเปลี่ยนมาแล้วฮะ
เราบอกว่าจังซี่ เราบอกว่าห้ามล้างถ้าล้างจะไม่อร่อย เพราะว่าเนื้อเนี่ยเขาไว้ในตู้ ตู้กระจกอย่างดีไม่ใช่เนื้อวางอยู่ตามตลาดเด้ ไม่ได้มีแมงวันไก่เลย ตู้ในกระจกครับ เมื่อเป็นนางงามในกระจกเลยอันนี้เนื้อในกระจก อืม
เวอร์
<laughs> ต้องเข้าใจด้วยนะพี่น้องนะเออ อันนี้คือเนื้อในกระจกเพราะมันสะอาดมาก ยังไม่ได้ผ่านแมงวัน เอ้ยมันลองเนื้อสุดยอดเลย ฟังไงพี่น้องก่อนนะ
ทำไมต้องชอบกินด้วยนะ ทำไมฉันไม่อยากกินเลย
พ่อค้าก็เริ่มไข้เนี่ยน้องสาวกับส่วนน้องอ้นแล้วก็อยากซื้อมาเฮ็ดเพื่อน้องกินน้ำนี่แหละ ออกกันนะพี่น้องมันก็ออกที่กัน
คนละครึ่งนะดิ
คนละเกิง แต่พอซิมเนื้อมันเด้อพ่อค้าข่อยไข่เนี่ยข่อยก็อยากซิมพี่น้องครับ เนื้อเหนียวเหนียวแบบเนี้ย อืมเหนียวไหม อืมสุดยอดเลย
อ้นเอากะละมังเลดมานำ
อืม
เอาเปียก
เพิ่นน้องเพิ่นเอาหมอมาให้
เออเอารวมกันมา
เออดวงนั้นมันมีแบบว่ามันน้ำหนักหลายกว่าเนาะเวลาเขาฟันเขาอย่างมันก็ลงดี
เอายังก่อน กะละมังเลด
พอดีอู้เพียแก๊สกับเปลี่ยนมาให้แล้วได้ไปเปลี่ยนแก๊สพร้อมแต่บ่เพชรบ่ได้ไทย
เดี๋ยวแกะเพียก่อน ลงกับฝนมันตกตามทางน้ำบา
เออแก๊สก็มีแล้วนะไอเปลี่ยนเอาไว้ให้แล้ว เพราะว่าฤดูฝน
ตอนได้เปลี่ยนแก๊สเลยนะคะ
เออมาหน่อยมาลุงหลานมา อืมร้านลิลลี่ไปล้างมาใส่บักแตงเจ้าได้ไปล้างมาแล้วไว้ใส่
แป้งเนี่ยถามที่เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย
หมอมันเป็นหน่วยหรอคือจังไดขั้นในพาเนาะ
ไม่ค่ะดู
เออแล้วแต่แม่เขามันในร้านพาบ่
โอ้เราไปซื้อซูจะกินอะไรซูจะกินเป็นหน่วยมันนี่ซูกินเป็นหน่วยเนาะ
อ่ะแล้วแต่ที่เฮ็ดเออเอาโอเคโอเค อืมเอา
ล่างดี
เอาพี่น้อง อันนี้ก็ทำการ ซอย เพราะว่าซอยเอาแบบนี้ก็ได้เนาะไม่ต้องเฮ็ดเป็นฝักหรอกพี่น้องเพราะว่า
ฟักยังแขวก็มีเบิดทุกคนบ่แม่นบ่
เออ
เออ
<laughs> คำบอกคำ
บ่ได้แควว่องบ่แม่นบ่
ถ้าอยากแค่ว่างข้อยก็เฮ็ดให้ได้ข้อยก็เป็นหมอคือกันเด้
อืม
แต่ข้อยใส่กำปั้นเนี่ยเขาบ่ได้ใส่แนวอื่นคือหมอหมอข้อยคือกำปั้น
<laughs> เอาช่องติงเลยดีไหม
เออ
เอาช่องติงเลยดีไหมช่องติง
อืม <laughs> อันว่าลีเว้าหยอกน้ำมนต์
<laughs> ช่องติงเลยดีไหม
เอาพี่น้องโอเควันนี้ค่ะทำการซอยเนื้อเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยกันบอกกันมันมวนพี่น้องอยงหัวซ่าเลยร้านลีข่อยแล้วก็ได้ย้อนเลย
ฝนตกเบิดมือแล้ว
ตอนเพิ่นไปซื้อกับข่อยเนาะสิว่า
เติมนะบ้านน้ำมันหลดท่านผู้ชม
เติมแล้วเติมสามร้อยมันเดี๋ยวก็จะไล่เงินให้ฟังได้เข้าไปเด้อ
อืมไล่มา
อันดับแรกวิ่งไปเติมน้ำมันสามร้อยบาท
เออ พอ
แล้วก็ไปซื้อเนื้อวัวสองร้อยแปดสิบ
เออ
ไปซื้อผักเจ็ดสิบบาท
เออ
กลับมาเปลี่ยนแก๊สร้อยห้าสิบ
เออเบิดพอดีนะเงิน
มาซื้อมะละกอเท่าไหร่นั่นเลย
เบิดพอดีนะเงินพันกูนี่เหลือตั้งบาท
สิบห้าบาท
เหลือตั้งบาทเงินพันข่อยนะ
กะไรเบิ่งนู้นมันก็ขี้เหลือมันร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะเออเงินพันหนึ่งขึ้นเบิ่งว่าได้ยังเลย
เอาไป หมดเป็นพันเลยเหรอ
เออเอาจีว่าให้ฟังในขอจิไลอยู่นี่พี่น้องเอาเบิ่งมานํขอจิไลให้ฟัง
เอากินนี่ละมือลูก
ทีแรกก็สามร้อยมาบวก
หาเก็บผักลวกกินเด้อ
สามร้อยบวกสองร้อยแปดสิบก็เป็นห้าร้อยแปดสิบห้าร้อยแปดสิบบวกบวกหุ้งนี่ก็เป็นหกร้อยหกร้อยแล้วมาซื้อผักอีกเจ็ดสิบบาทหกร้อยเจ็ดสิบ
คือผักอีกที
เออ
ผักอีหยังใส่คือบ่เห็นเห็น
เออกัน เอ้าก็หมดแล้วทั้งหมดก็หกเจ็ดร้อยเออก็สิยังเออแล้วก็มาเปลี่ยนเจ็ดอีกร้อยห้าสิบก็ยังดอกโอ้ขอตัวพี่น้องร้อยกว่าบาทพี่น้องเลยยังอยู่ร้อยกว่าบาท
ก็ง่ายเนาะ
อ่ะร้านก็จะเพียไปต้มน้อยลีเนาะ
เอาปลาแดกมาเทใส่จะหน่อยปลาแดกนั่นจังหอม
เนื้อเนี่ยงามงามเลยพี่น้องเนื้อ เนื้อสวยมากเนื้อสวย
ตับ
ครับงาม
อืมเคยมากินตับเด้อพี่น้องเด้อปิ้งตับได้ถ้าปิ้งก็ค่อยกินได้พี่น้องเคยมาก
ประเด็นอันใดใส่
อืมพี่น้อง
ปลาแดกขวดนั่นแหละเออปลาแดกนั่นก็ได้ตักใส่จะหน่อย
อืมปลาแดกฟ้าเขียวไอยังแซ่บเลย
เออปลาแดกฟ้าเขียวค่ะก็ได้ปลาขวดนั่นจะไม่ได้กอง
อืม เพียเฮามาแล้วมันฮ้อนอยู่เฮาต้องเอาไว้ซะก่อนว่าซั่นซีนเฮาอีสุกพี่น้อง
เอามาแม่เพียนะ
บ่ต้องรอให้มันเย็นก่อนเพราะว่าถ้ามันฮ้อนอยู่เฮาเอามา
อันตรงเลยค่ะ
ลงอันนี้เลยเนี่ยซีนเฮาสุกพี่น้องเอ้ย
เอาบวกไงแม่ข่อยน้ำเด้อล่ะเด้อกิง
อืมหอมไหมเนาะเอามันปาดออกมาหอมสวดเลยพี่น้องบรรยากาศหนาเงียนพี่น้อง
หมู
คือหยัง
เออมันเราต้องไปซื้อเอานี่เนาะใกล้ๆเนาะ
อืม
ปล่อยชิ้น
เอามาแรงสู้สิกินก้อยชิ้นบัดมือสบายวางสัน
อืม
เนาะไอเพชร
มันเย็นก่อนมันยังร้อนอยู่
นอน
เราเอาหมูมันนำคือกันน่ะเลย
<laughs>
อืม
เอาบาน
มันเย็นก่อนนะมันยังร้อนอยู่นี่
เอาคือว่างที่ศาสตร์เลย
ฮ้อนเนี่ยล่ะ
เป่าเป่า
อืมเออมันจิมันจิอันนั่นเพิ่นบ่ซอยเฮาเด้เพิ่นเพิ่นบอกน้องเอาไปล้างอย่างดีเฮาซอยไปน้องล้างมาแล้ว
อันเด้กูก็ลืม มามามา
แต่ว่าเฮารอความนะให้มันเย็นก่อนนั่นล่ะเนาะใส่เข้าไปสิ้นสุกเลยเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> ถ้ามันยังอ่อนอยู่
หยาบเด้สู่ซอยน้อยๆเอา
ให้มันผมอยากขี้คอแม่เพิ่นพี่น้อง หลาน
กระดูกกระลั่นกบกับกบกับ
อืมคันแม่เพิ่นไปเฮ็ดงานอีหลีเนี่ยข่อยบ่อยากเห็น
เออปฏิบัติการ
บ่ค่อย ค่อย
เออ
ปฏิบัติใหม่ไปเลย
ให้พรเอา
ปฏิรูปใหม่ไปเลยน้องแม่อยู่กับพะมุนน่ะ
เออ เออ
อ่าหนึ่งคือต้องใส่แผ่นเพิร์ทั้งวันอ่ะ <laughs> ถ้าไม่ได้ขี้เสือน
อืม พอมันก็เฮ็ดเวียกได้พอมันมันก็ยาก
อืมหมอเก่ง
บ่คันยากแห้งกะเอิ้นพรมาเอา
เออ มันต้องลองซะก่อนกับเฮาน่ะ
อ๋อพอมันเหตุงานอยู่ มันหาเงินก่อน
มันอยู่ แต่ประมนมาเลี้ยงเด็กน้อยมาเฮ็ดเป็นเด้
อืมไม่ยากนะ
มันบัดคั่วเด็กน้อยเป็นเด้
เดี๋ยวมันอัตโนมัติแล้วนะ
เออ มันมีสัญชาตญาณเห็นว่าจังซี่พี่น้องมันเลี้ยงเด็กน้อยเป็นเด้นางมนต์นะ บ่แม่น
เวลาแม่ไม่อยู่กูไม่สนใจหรอก
อันบ่แม่นคือจังว่ามันอยู่ในคลิปเด้ นั่นมีอย่างอีกบาทเดียวพี่น้องบัดนี้
ที่นี่
ลองเหรอ
เรียบร้อย เอาตองได้บ่มันยังได้ล่ะมันก็ตองได้อยู่
ได้อยู่แล้วมันหักถี่มันถ้ามันห่างพูด
เออ มันห่างเนาะ โอ้ <laughs> บ่เป็นหยังลุกขึ้นสุดรอ
มันสบคือหมูนะความกล้องถ่ายทางนี้เห็นแต่หมอพอดี
บ่ใส่โน่นกองได้ได้อ้นเด้แต่ว่ามันก็แบบว่ามันก็มีอยู่แบบ
เอ้ยให้มันมีขี้เพี้ยนอนน้ำแหละมันจังแซ่บ
แม่น แต่กี้บ้านเฮาน่ะเพิ่นขายอยู่โค้งน่ะเพิ่นบ่รู้จักกองดอกว่า <laughs> เพิ่นเล่าโลดบ้านเฮาน่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าเกือกต้มแล้วอันนี้นะ
แป้งนัวนี่ซื้อมาอยู่บ่บอกให้ซื้อแป้งนัวนี่ฮึ
อ่าบ่ได้ซื้อเลยบ่คิดว่า
ซุมเจ้านี่เนาะ
เออแต่ว่าแป้งนัวมันเม็ดน้อยก็อยู่อันลาวเลยเนาะ
เอออยู่ลาวก็มีให้กันได้เม็ดน้อยนะ
เอออยู่ลาวมันเม็ดใหญ่เด้
มันบ่ได้มีแต่อยู่ไทยดอก
บ่แต่ว่าอยู่ไทยส่วนมากผมบ่เห็นเม็ดใหญ่หรือมีคือกัน
บ่มีดอก
เนาะ
มีหักเข้าก็ซื้อใส่
เออแต่ส่วนมากเพิ่นบ่ไต่เด้อล่ะ
กับแป้งนัวมาแต่ไทยเบิร์ดนั่นแล้วสุดเจ้าเอ้ย
อืม เม็ดปลาบักใหญ่เด้เห็นนี่แม่เราใส่แม่มอนน่ะ
มันยังคือใส่มาชองยี่ห้อเพชรคน
<laughs> พ่อเด้อ
มันเข้มข้นมันเข้มข้น
กินบ่ได้เด้อ อันนี้
เศร้าเถอะโอ้ย
แต่ว่าการเป็นสูตรลาวของน้องมนต์น่ะเขาเอิ้นงัวน้อยเกือกตุ่มน้องมนต์นะมันเป็นนั่น
เอาแบบนี้แล้วไอ้เผ็ด
คือมันเออ
คนลาวเขาหมักเพียหลายๆนะ
ลายแตกเลย
อยู่ไทยแล้วเขาใส่แต่บีเพียเขาบอกเขาจะเห็ดเจียวจ้ำต่างหากเพียน
อ่า นี่เขาเอิ้นเกือกต้มมันเนี่ยมันมัน มันเอิ้นซื้อคนละอันเด้แต่มันใส่เพียอย่างเดียวไปเขาเอิ้นนอน
เขาขัวเขาก็บริหอม
งัวน้อยเกือบต้มบ่อันนี้
เพียเกือก แม่น
มันคืออยากมืดมืดบ่ไอ้
เมื่อได้กองไงใต้ขั้นในเรื่องแสงสีเสียนานไปปรับ อืมบาท
มันมีใบมะกรูดด้วยสิ
เฮ็ดไปแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งให้ข่อยแน่ คลิปข่อยก็ได้เขาก็เฮ็ดขี้เดาไปไปกันล่ะ
ใช้ผักเสริมมาซื้อมาอย่าว่าผักเสริมน่ะ
คลิปใดพี่น้องเบิ่งดีก็ดีใจเอาเอาเอาไปซิมดูโอนซิมดูละโอนลูกหลาไปนั่นเอาน้องหลาซิมดู
เอาชิมชิม
ทีมกับทีมตับก็ได้เนาะ
เออ ของแซ่บเนาะว้ายคลิปเพิ่นจูตับนี่กันนู่นพี่น้องเบิ่งดีเลยนะวันจูตับ
โกรธเนาะ
เห็นไหม
เป็นอะไร
ขาดหยัง
มันบอกมีใบมะกรูดเนาะ บ่หอม
อยากเข้มหน่อยนึง
จะเข้มหน่อยหนึงวะนั่น
เอาแป้งนัวใส่อีกแน่หน่อยนึง
เออแป้งนวดใส่อีกวะนั่น
เข้มบ่
เอาอันอันนั้นอีหลีเด้คันแม่นลาบงัวอยู่ไทยเฮา
มีเดี๋ยวบ่มีบ่มน
ใส่ไปเลยเด้
อีหลีต้องใบมะกรูดขาดบ่ได้
ต้มไปตะเพียน่ะ
เขาคือหายน้อยเดี๋ยวบ่
สามถุงได้บ่หน่อยเด้
มันบ่คมติสุ
อืม เอาโอเคพี่น้องมาเนี่ย